จริงๆแล้วนะครับเรามีสิ่งไหนที่ดีๆแล้วก็สืบทอดกันมาอยู่เรื่อยๆนะฮะสำหรับ สังคมไทยเราหรือว่าจะเป็นการแสดงออกในเรื่องอะไรก็ตามในสิ่งที่ดีๆนะครับบทเพลงแหล่ก็เช่นเดียวกันนะฮะจะมีรุ่นเก่านะครับรุ่นกลางรุ่นรองมาอะไรมาก็ตามนะแล้วก็น่าภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับซึ่งมีเด็กตัวเล็กๆอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็ได้สืบสานวัฒนธรรมบทเพลงแหล่นะสืบต่อกันมาน่าปลื้มใจน่าภูมิใจเพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะหายากนิดหนึ่งที่จะร้องเพลงแหล่นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะร้องเพลงนี้ให้ท่านได้ฟังนะฮะวันนี้พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณท่านติดงานทำขวัญนาคไม่ได้มาด้วยแต่มีตัวแทนมานะฮะเป็นหลานชายนะครับ ซึ่งก็แหมแหล่ได้ไพเราะเชียวละนะครับฟังบทเพลงนาคสั่งสีกาปรบมือดังๆต้อนรับน้องเอฟตีสิบครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีลูก โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคขอสั่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งนั้นว่าก่อนบวชใจ พรุ่งนี้แล้วนอ ที่ขอลาน้องนะวังใจไม่ปอง ผมผ้าไตร
ปฏิบัติแบบองค์เอ๋ย
ปรบมือดังๆสักครั้งสิครับ เฮ้เฮ้ เฮ้ฮะ
ของไทยก็เพื่อชนชัยคุณค่าน้ำนม
นะพี่เป็นชาวไทยละมันในธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมังพอพรรษา แก้วตาคงสมมาคงได้ร่วมพิรมมาว่าครองรักกันเฮ
อันบวชหัวใจเอ่
เฮ้
ยเอ่ย
เฮ้ เฮ้เฮ้โอ้โห
ไม่ไหวคิดว่ายิ้มมารักสักนิดเกลียวรักก็จะได้มันนาถึงพี่จากไกลเออแต่หัวใจผูกพันโอ้ยจากจะมาจันนิด ก็เพียงกาย
น้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจาอย่าลืมสัญญา ที่ว่า กันไว้ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาว่ามา
กลัวกลัวชายเอ้ย จะหาตัดร้อน ว่าจริงรักเอิญพี่ขาดสาบันแบกกลัวรักจะล้มเพราะลมชายปราณรวงลอย แหลกราน ด้วยคำลวง
ละไม่เสือกระเศร้าอยู่เยา ให้ยิกนะพูดหยอกแก้มหยิกหาเด็ดยอดอย่างยวงมารักคนใหม่ เขาเข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อนเออน้ำตาหลั่งรวง อ่ะ
ว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
แม่บุตรนะสะบงอย่าลงว่าคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ละศรัทธาใจถอยเลื่อนลอย สะเอิญแม่กลัวรักเป็นนะเสียจริงอกนะเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชย ดังคำพังเพยนะปลูกตาลไกลตา
ว่าสัจจังเวหัม
ฮะ
มาตั้งวาจานะพี่ภาวนา ว่าไม่ลืม ไม่ลืมน้อ
น้อง
งเล
เลย
ย
รับพวงมาลัยลูกอุ้ย
ขอบคุณคร
อ้าวเนี่ย
ั บขอบคุณครับ
นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีความสามารถ
ขอบคุณครับขอบคุณ